สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันทุกๆวันนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาภาพ Portrait ในพอร์ตส่งขายภาพออนไลน์ของผมเนี่ยมาแชร์ให้ดูว่ามันขายเป็นยังไงบ้าง ยอดรายได้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าภาพ Portrait เนี่ยผมไม่ค่อยได้ถ่ายส่งเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้เป็น key หลักในพอร์ตของผมนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าภาพ Portrait ถ้าเอาไปถ่ายในเชิงการศึกษาธุรกิจโคตรขายดีมากๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าแรกๆเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีแบบเท่าไหร่ แล้วผมมาถ่ายหลังๆนะครับ ผมก็ลองถ่ายตัวเองดู ถ่ายแฟน ถ่ายคนอื่นดูนะครับ แล้วรูปในพอร์ตผมเนี่ย รูปแนว Portrait เนี่ยรวมๆแล้วไม่ถึง100รูปนะครับ แต่ค่าเฉลี่ยยอดโหลดผมว่าดีใช้ได้เลยนะครับ มือใหม่คนไหนนะครับที่ยังหลงทางอยู่หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะไปหาแหล่งความรู้แหล่งข้อมูลจากไหนนะครับ ผมขอแนะนำกลุ่ม Facebook ของอาจารย์สุระนวลประดิษฐ์นะครับ Shutterstock Contributor Thailand นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ ลองไป search ดูนะครับ มันจะมีสมาชิกประมาณแสนกว่าคนนะครับ มันเป็นสังคมแบ่งปันความรู้นะครับ มือใหม่ มืออาชีพที่ทำมานานแล้วนะครับ และภาพแนว Portrait เนี่ย อยากรู้ทราบ อยากรู้อะไรเนี่ย ในกลุ่มนั้นมีความรู้ให้คุณแน่นอนนะครับ งั้นเราก็ไปดูภาพ Portrait ที่ขายได้ของผมกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงหน้าต่าง dashboard ของผมนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ Account ของผมทุกอย่างนะครับ ซึ่งผมเปิดไว้เลย ไม่ต้องปิดไม่ต้องเซ็นเซอร์อะไรนะครับ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้เป็นพอร์ตที่ยิ่งใหญ่อะไรนะครับ แล้วตอนนี้ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับมือใหม่ว่าเฮ้ยทำไมยอดเหลือแค่นี้นะครับ ตอนนี้เขาตัดยอดไปแล้วครับ ก็คือเดือนเนี้ยผมได้เบิกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดของเดือนใหม่นะครับ เขาจะตัดทุกเดือนนะ แล้วก็นี่ครับเราไปดูเห็นไหมนี่ผมให้ดูนะครับ ภาพ portrait ของผมว่ามันกากขนาดไหน <laughs> แต่มันก็ยังขายได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งดูถูกตัวเองไปครับ นี่นะครับ Girl Playing Bubble ก็คือเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักนะแฟนผมเองนะครับ เล่นเขาเรียกอะไร ฟองอากาศเนาะ เป็นฟองอากาศเนี่ยครับ ก็ขายได้2โหลดนะครับ แล้วก็ A Girl Reading a Book นะครับอันนี้ได้4โหลดนะครับ อันนี้ได้4โหลดนะครับ ดูดิครับ รูปยังไม่มากเท่าไหร่นะ แต่ได้4โหลดนะครับ ถ้าเทียบกับภาพ background อะไรที่ผมส่งไปกว่าจะได้ผลนะ หลายร้อยรูปนะครับ เพิ่งจะเริ่มขายได้นะครับ โอเคครับ อันนี้คือเป็นหน้าหมวดหมู่ที่ผมเปิดให้ดู เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูในรายได้แล้วก็จำนวนโหลดของแต่ละภาพแนว Portrait นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นรูปแรกนะครับ ได้1โหลดสมัยที่ยอดโหลดขั้นต่ำนะครับ ยังได้ 0.25 ดอลลาร์สหรัฐนะฮะ นี่นะครับ ก็เป็นหลานแฟนนะครับ นี่ครับ น่ารักสดใส ได้1โหลดนะครับแล้วก็นี้นะครับ เป็นนางแบบของ อำเภอตะกั่วป่าในจังหวัดพังงานะครับ น้องเหมยนะครับ นี่เป็นชุดเขาเรียกอะไร กี่เพ้าไหม ไม่ใช่ ชุดตรุษจีนอ่ะ คนนี้ก็ได้ไป1โหลด 0.25 ขายสมัยยอดขั้นต่ำ 0.25 นะครับ โอเคครับ แล้วก็รูปนี้นะครับ ได้2โหลดนะครับ เป็นแนวออกการศึกษานิดนึงนะครับ แบบว่า ให้นางแบบเนี่ยมานั่งอ่านหนังสือแล้วก็ใช้ background เรียบๆนะครับ คนก็จะเอาไปใช้บ้างนะครับ นี่ก็เป็นนางแบบน้องมิ้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆ อย่างนี้นี่เอง ถ้าใครถ่ายได้สวยกว่าผมอาจจะได้ขายเยอะกว่านี้อีก แล้วก็รูปผมเองนี่ครับ ขายได้เหมือนกัน <laughs> เมื่อวันซืนสดๆเลย นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแนว healthy healthy หน่อยนะ ก็คือแนวแบบ healthy exercise ก็คือออกกำลังกายสุขภาพอะไรเงี้ยฮะ นะครับ ก็ทำเป็น ดื่มน้ำ รูปนี้ผมให้แฟนถ่ายให้นะครับ ถ้าใครที่จะถ่าย ก็ซื้อขาตั้งกล้องสักอันก็ได้นะ เดี๋ยวนี้ถูกๆก็ไม่ถึงพันแล้วเนาะ นะครับ ถ้าเกิดมาใช้เพื่อการทำงานสร้างรายได้ผมว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนครับ นี่ครับรูปเมื่อกี้นะครับ ที่ว่าแฟนผมเล่นบับเบิลแต่อันนี้คือถ่ายแค่แขนนะครับ นี่ นะครับ ราคาก็นี่ครับ 0.13 ได้1โหลดแล้วก็อีกรูปหนึ่งติดกันก็เป็นเซตเดียวกันนะครับ ก็คือแฟนผมเล่นบับเบิลเหมือนกัน แต่ว่าถ่ายเกือบเต็มตัวนะฮะ 0.13 1โหลดนะฮะ นี่ครับผม แสงข้างๆเนี่ยเมื่อกี้เหมือนรูปเมื่อกี้นะครับ รูปที่ถ่ายแค่แขนกับรูปเนี้ย ผมก็ใช้ brush นะครับ แล้วก็ปรับเป็นสกรีนนะฮะ โอเค แล้วอันนี้ก็อีกเซตหนึ่งนะครับ เซตนี้เป็นเซตเกี่ยวกับการศึกษานิดๆนะครับ นี่ครับ ได้ 0.11 เหรียญ 1 โหลดนะครับ ผมก็ถ่ายแฟนผมเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับว่าถ่ายนางแบบซ้ำๆยังขายได้เลย นี่ครับ ผมก็ใช้ brush เห็นไหม แสงหน่อยๆนะครับ เพราะว่าผมไปดูในรูปแบบหลักๆเนี่ย เขาชอบใช้แสงอย่างนี้กันเนาะ แต่มันก็ไม่ได้มีข้อไหนบอกตายตัวนะ บางรูปแสงไม่ตรง แสงไม่ได้เข้าคอนเซปต์กับภาพป๊อป แต่ว่ากลับขายดีก็มีนะฮะ ผมก็เลยให้แฟนใส่ชุดสีแบบขาวๆ ใสๆเนาะ กางเกงยีนเรียบๆนะครับ หาพื้นเรียบๆเนี่ยน่าจะขายง่ายครับ นี่ก็เป็นรูปเดิมนะครับ ไม่ใช่รูปเดิม รูปคล้ายๆกัน เซตเดียวกัน แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ แค่นั้นเองครับ แล้วขายซ้ำได้นะฮะ แล้วนี่ก็อีกรูปหนึ่งนะครับ 0.10 เหรียญ ก็เป็นน้องมิ้วคนเดิมนะครับ ไปนั่งที่สนามหญ้า ออกจะเป็นหญ้าแห้งๆหน่อยนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันถ่ายไม่ยากเลยนะ บางคนถ่ายได้ดีกว่าผมอีกเยอะแยะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่เป็นมือใหม่ยังหา keyword ไม่เจอ แล้วก็มีพรรคพวกเยอะๆอย่างเงี้ย ผมแนะนำ key นี้เลยนะ สำหรับใครที่เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย อยากจะถ่ายภาพ portrait ขาย หรือว่ามีเพื่อนมีนางแบบเยอะ มีคนรู้จักเยอะๆ สามารถเอามาเป็นแบบให้ได้เนี่ย ผมก็แนะนำนะครับ ยิ่งถ้าไป keyword การศึกษา keyword ธุรกิจภาพโคตรขายดีครับ แล้วก็เห็นตัวอย่างได้เห็นตัวอย่างของผมเลยใช่ไหมครับว่ามันไม่จำเป็นต้องภาพต้องสวยเลยมากขนาดนั้น ผมใช้เลนส์ fix ถ่ายสีธรรมดามากครับไม่ได้เด่นด้วย แต่ถ้าใครที่ถ่ายได้ดีกว่าผมอีก โอ้โห ยิ่งขายดีไปอีกนี่สุดยอดเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ